กล้องรถสามกล้องมี Wi-Fi ครบทุกมุมขนาดนี้ปกติ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เราไม่ขาย มีทั้งกล้องหน้า กล้องหลัง กล้องห้องโดยสาร DENGO Trinity Wi-Fi กล้องติดรถยนต์ สาม กล้องที่คมที่สุด รถเก๋งรถกระบะ รถตู้ก็ติดได้ เพราะให้สายกล้องหลังยาวถึง หกจุดเก้า เมตร ตัวจบที่ติดตั้งได้ทุกรุ่น ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ แต่ได้ภาพชัดเห็นทะเบียน ได้ทั้งหน้ารถ หลังรถ และห้องโดยสาร จ่ายแค่หลักร้อย แต่ได้ สาม กล้องที่มี Wi-Fi ดูภาพผ่านมือถือได้ตลอดเวลา และดูเรียลไทม์ได้แบบนี้ หากเกิดเหตุไม่คาดคิด แค่เลือกคลิป กดดาวน์โหลด สามารถกดแชร์ได้ทันที เลนกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา มุมมองกว้าง เก็บครบทุกเลนถนน ทันทุกเหตุการณ์ และยังสามารถบันทึกวนซ้ำเองได้ ลบไฟล์เก่าให้อัตโนมัติ ไม่ต้องกลัวเมมเต็ม จอดทิ้งไว้ก็ไม่ต้องกังวล เพราะเมื่อรถโดนชน กล้องจะติดทันที เหมือนมีคนมาดูแลรถให้เราตลอดเวลา ภาพคมชัด ปรับแสงอัตโนมัติ ทั้งกลางวันและกลางคืน จะช่วงไหนก็เห็นทะเบียนแน่นอน เฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้เอาไปเลย รับประกัน สิบสาม เดือนเต็มจากแบรนด์ Dengo คิว ซี สินค้าทุกตัวก่อนส่ง สั่งซื้อคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย และยังมีบริการหลังการขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราคานี้ครบ คุ้ม สั่งเลยก่อนสินค้าจะหมด